อ่ะอากูเดินเข้าห้างกัดคำอากูบอกว่าที่นี่คือห้างเหรอ ว้าว จะไปทางไหนดี ทางไหนต่อดี มาเร็ว ไปซื้อไอศกรีมกินไป เห็นไหม รู้จักป้ายไอศกรีมไหม เดี๋ยวไปซื้อขนมเค้กกัน นี่ ดูขนมเค้กไอจะกินอะไรอ่ะ กินรสไหนดีอ่ะ
รถอะไรไหม
ไอรอนแมน โอ้กินไม่หมด ไม่เอาแบบนั้นอ่ะ เอาแบบเป็นชิ้นเล็กอ่ะ นี่ แบบเป็นชิ้นเล็กเนี่ย จะได้กินหลายๆอย่าง
จะเอาไปเก็บไว้ยัง
โอ้ยเก็บไม่ได้หรอก เอาแบบไหนดี เดี๋ยวแม่หาแม่เอาให้ก็พอแล้ว
ไม่อะ
แม่เอาเค้กมะพร้าวน้ำหอม ไม่ชอบกินเค้กมะพร้าว
ให้จะกินเอง ไม่อยากทานด้วย
เค้กมะพร้าว แล้วก็ไอ้ อันไหนอีกอ่ะ เอาไหน ช็อกโกแลตหรือว่าสตรอเบอรี่ อันนี้นมสดช็อกโกแลต อันนี้บลูเบอรี่ หรือว่าเอานี้ เอาฝอยทองดีกว่าเนาะ เอาไหม เอาไหน เออ ไม่ต้องเลือกแล้วแม่เลือกให้ละ เอาฝอยทองดีกว่า มีเส้นนี้ด้วย หรือว่าจะเอาบลูเบอรี่เนาะ
บลูเบอร์รี่มาก
ฮะ ไม่เหรอ เอาสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่อะบอ ช็อกโกแลตดีกว่าเนาะ
มาก
จะกินอะไรหรือไม่กิน
นี่
ก็นี่ก็คือฝอยทองไง อ่ะ กินไหม ไปจ่ายตังค์กินแค่2ก้อนพอแล้ว อิ่ม มา มาจ่ายตังค์ 55 บาท ถือดีๆ เดี๋ยวมันจะหกหมดอ่ะ แต่ไม่หาตังค์ก่อน ไม่เอานี้แลกก็ได้ นี้แลกได้ไหมคะ โอเค
นั่นอยู่นั่นด้วย
หืม
เห็นนั่น
อะไรอะ อะไรนะ
ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวแม่ค่อยพาไอซ์ไปดู โอเคไป ไหนอะ
นั่น
ไหน ก็พาไปดูซิชี้อาหารหมาเหรอ
มานั่นนะ
อ๋อแบบนี้เหรอ ก็อยู่นอก ก็อยู่นอกจากนอก
อืม
หรอ จนไว้ตื้อชียอแน่จนไว้ยอ ผลไม้สะอา
อะไร
ผลไม้กวนซะแน่ ไปพะเนียวแม่พาไปเที่ยวเอามาทางนี้ เข้าไปอาบแอร์เย็นๆข้างในก่อน ทางนี้สิ
อะไรขนมจะเยอะขนาดนี้เนี่ย
ใช่ไงก็ขนมก็เยอะธรรมดาอยู่แล้ว มีอะไรน่าซื้อกินหรือเปล่านะ ไทยไปกินไอติมกันดีไหมอะ
มีแต่ของเล่น
ฮะ
กับขนม
อะไรนะ
อืมโอ้อีกอย่างหนึ่ง
หืม
อันนี้ชอบกิน
อุ้ย มีนี่ด้วยเหรอ โกแฮร์เท่าไหร่เนี่ย16162แพงกว่าในร้านนั่นอีกว้าว ไปได้แล้วมั้งกลับได้แล้วมั้งกลับยัง กินไอติมเหรอ
อืม
เดี๋ยวแม่ดูตังก่อนนะมีไหม กินไอติมกันเหรอ ใช่ไหม นี่แม่พามาผลาญเงินแม่จะหมดกระเป๋านะ
อืม
ยังไม่ได้ไปซื้ออะไรเลย ก็จะไปหาซื้อเสื้อกันหนาวให้ ไปดูไอติม
ก็ไปรุ่นบาทดิ
รูดบัตรเหรอ ไม่รูดหรอก
เออ
ไป ไม่อยากดูแชมมันไม่นี่แม่ดูผงซักฟอกก่อน ไม่ชอบดูผงซักฟอกเท่าไหร่อ่ะ159โอ้เนี่ย ผ้าอนามัย เท่าไหร่เนี่ย36ถูกหรือแพงวะ
สาม 36
ซื้อกลับบ้านเลยไหม
เออซื้อก็ได้
มันมีกี่ชิ้นอ่ะ36นี่ไม่ว่าถูกนะเดี๋ยวโซฟีเย็นมีปีก12เซน12ชิ้น23เซน
สาม
อันนี้เท่าไหร่อ่ะกี่เซนอ่ะ กี่ชิ้นอ่ะ8ชิ้น8ชิ้น36
36
8ชิ้น36 23เซน12ชิ้น49อันไหนอ่ะอันไหน12ชิ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แบบนี้เหรอ ซื้อเลยไหมหรือวันหลังค่อยมาซื้อก็ได้เดี๋ยวค่อยมาซื้อในห้างก็ได้ในห้างถูกดี แต่ไม่มีแบบมีปีกอ่ะ นี่ไง29เท่าไหร่อ่ะ49ราคาเดียวกัน ไม่อ่ะไม่ชอบแบบนี้
ชอบยำมีปีก
ชอบแบบบาง
อันนี้มันคือการกินไง
เท่าไหร่เนี่ย
นี่มันคือการกินไง
ทำไมห่อใหญ่จัง29 เซน
อันนี้มันคือการเกงไงเหรอ
<coughs> นี่เหรอ
เอออะไร
มันเป็นกางเกงในไปซื้อ <coughs> ไอติมกิน ไปจ่ายตลาดอีก น้ำมัน โหน้ำมันแพงจัง
อืม
กินไหนดี
อืม
แบบนี้เหรอ
อืม อ่ะ ลองซื้อดิ
กินไม่หมด เอาแบบเป็นแท่งก็พอไม่ว่านะ
เอาแบบนี้แท่งแล้วมันก็ละลายอ่ะ
เป็นแท่งเป็นกล่องก็ละลายนะ
แต่มันละลายแต่มันมาโห
กล่องนึงเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวไม่ดูราคาด้วย ไม่มีป้ายบอก ว่ากล่องอะไรนี้เท่าไหร่จ้ะ
ประมาณ40กว่าจะได้50
50หรอ
อยู่ในนี้น่าจะไม่เกิน50แต่ว่าใส่ถุงเย็นอันนี้
อ๋อใส่ถุงเย็นได้ใช่ป่ะ เออเดี๋ยวแม่ดูดิ จะกินรสอะไรเดี๋ยว
รสช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อืม
ช็อกโกแลตเลยเหรอ ช็อกโกแลตเหรอ อืมงั้นเอานี้ก็ได้อะ งั้นเอานี้ก็ได้ โอเค 40
ไปหาแม่
อยู่ในเรื่องจะเจมาเลยแน่นอน
อืม
กูมาเคยลงจัว
นะคะ พี่คะตรงนั้นมีช้อนไหมคะ
กูจะมันนั่งดีหรอ สมัยนี้เราก็จะมานั่งจะเป็นดีแล้ว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาไปนี่เลย
ของ
มีถุงไป มันจะมาเก็บเหรียญให้แม่ดิไปทางนี้ไปทางนี้
ไปซื้อ
ไปดูว่ามีเสื้อกันหนาวหรือเปล่า ไม่น่าจะมีอ่ะของที่เราวางอยู่แถว อุ้ยกระเป๋าตังค์น่ารักจัง ว้าวอุ้ยลูกพี่เจอ ไป ไม่มีแล้วแม่ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาดูก็ได้ เข้าทางนี้เข้าทางนี้ หอมจังเลย ไม่รอแม่เลยเหรอ ไป ระวังประตูหนีบนะ ระวังรถ โอเค อากูดได้มาเที่ยวห้างเล็กๆแล้ว โอ้โห ไม่รู้จักบิ๊กซี อากูดบอก ไม่รู้จักบิ๊กซี
ที่เต็ม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน